ปาด ปาดอันนี้น้องออมแอมมาใหม่คือกันสิครับเนี่ย ปาดออมแอมหักแห้งครับ อันนี้ ให้เป็นลูกสาวไอ้แม่ออมแอมสับยังคือหน้าคือกันแท้
ลองสคริปต์เดิมไหมหนูลองสคริปต์เดิมไหม
เออ
เอาขามาหน้า เอาขามาหน้า เปลี่ยนเอาขามาหน้า พอ
ลูกสาวผู้เอครับ ทั้งสองเลย
พี่แดงมา จะได้ถ่าย กล้องใหญ่ก่อนเด้อ
ตายตาย
เอาไปแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เฮ้อได้
เออมันบ่ทันได้ไปน้ำปากได้เทียอยู่
อันนี้ รายการอะไรครับอันนี้รายการอะไรครับ
เอา
รายการโรงเรียนครูฝ้ายค่ะ
ไปพ่อก็ได้ซับเออบ่ทันได้พ่อหา
ฮะ
โรงเรียนครูฝ้ายครูฝ้ายมาประเมินนักเรียนอยู่ตอนนี้
กับใคร
เจ้ากะหาแต่โจทย์ไว้เนาะ
อย่าว่าน้องฮักแพง
เขาบอกว่าเป็นพี่น้อง เขามาบอก
น้องเขาไม่หัวหยองนะลูก
ให้เลยให้เลย
อ๋อคนละพ่อคนละพ่อคนละแม่
ให้เลย
อ๋อพี่น้องบ้านเดียวกัน
แมน
คนลอยเกินเนาะสมพรเกินเกินเนาะ
มึงโยมเพื่อไหนงอมึงโยมเพื่อไหน
อำเภอจตุครับ
จะตัว
อันนี้อยู่เสรภูมิ
เออ
หัวแตก เดี๋ยวรอแก้มคักค่ะ
แม่นบ่สวัสดีเอาแอดมินแต่
เป็นไงเราลูกมื้อนี้มาได้
ข่อยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นแอดมิน
แอดมินใหม่ใส่แท้นะแม่
บ่ทันได้สรุปยอดเมื่อวาน
แอดมินยังคือไปอยู่ไกลแท้คือว่ามาถ่ายใกล้ๆบ่
แล้วบ่ทันได้ลืม
เมื่อวานได้ 20,000 วันกับ
คือยังกันช่อง
แม่เราก็
20,000
บ่
เว้าบ่ค่อยเป็น
พี่น้องแอดมินก็ชื่อคือจังช่องผิดกฎหมายแหละแต่ถ่ายอยู่บักไกลหนึงกับบ่ยางเข้ามาไกลแน่
บ่ค่อยเป็นเออบ่ปาก
เอาว่างตัว
เกี่ยว
ถ้าทายอยู่
โรงเรียนครู
แอดมินซื้อหยังล่ะเนี่ย
อนุบาลขี้กระปูบันเทิงศิลป์
บ่เคยเรียน
เป็นไงเนาะแม่
มันดีด้วยค่ะมื้อนี้ค่ะ
มาได้2 วันแล้ว
2 วันแล้วค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไร
เรียนการศึกษาบ่มีปีเสร็จ
มาได้2 มื้อเป็นไงขี่รถตู้น้ำแอดมิน
ฮะ
สะดวกสบายบ่
ลูกบอกค่ะขี่รถตู้
ฮะ
ลูกเด้อค่ะขี่รถตู้
เอาแม่ขี่รถหยังมา
แม่มาส่วนโตจ้า
โอ้
อาจารย์บอย
เมื่อวานได้มาบ่
มาค่ะ
เมื่อวานก็ได้มามื้อนี้ก็มากัน
อยากตามไปอยู่เด้อค่ะระยองก็ได้พัทยาก็ได้
เขาเกลียดใส่กัน
ถ้ามันไกลก็ไม่ต้องไปก็ได้ดอก
ตามไปน้ำก้นเหรอคะ
เป็นยังไงบ้างมาได้2 วัน
ไม่
ยัง
ถ่าย
ตื่นเต้นอยู่จ้า
คือว่าไปน้ำรถแอดมิน
ตื่นเต้น
แต่ว่ากระโดดความตื่นเต้นลง
เห็นคนหลายขึ้นเวทีมือแรกเห็นคนหลายตื่นเต้นอยู่เมื่อ
ก็เลยเลิศตามก็เลยไปจวด
เต็มอยู่ติ
วานแม่นบ่
บ่รู้ค่ะน่าจะ
แอดมินคือมีสองคนสามคนหนึ่งคือสิเต็ม
แม่นยังเต็ม
ของน้ำนี่เด้อค่ะ
ไหน
ของ
ของอีก โอ้ยรถตู้เป็นหมองนางหลายอยู่เด้
โอ้อันนี้นั่งรถตู้แอดมินบอกค่ะ
แม่นจ้ะน้อง
รถตู้แอดมินคือหนองนางหลายอยู่
อียังน้อยก็จังตุ๊กตา
เออ
ตุ๊กตาไม่ยากดอกเขาแวะไปสนีส่งกลับบ้านซุมือก็ได้
อันนี้สองคนนี่อันบ่มีเวียกบ่ครับเนี่ย
โรงเรียนครูผอโจค่ะครูแม่น้อยค่ะ
เอา
เขาไม่ค่อยทำงานเยอะหรอกพวกนี้เขาเน้นอย่างนะ
เรียน2 ชั่วโมงเล่น8ค่ะ
เออ
เต้นยางจนถุงน่องถุงเท้าเขาขาดหมด
เอาฟวนมึงดู เอาฟวนมึงดูคู่ ปาดมันคือลำปัวคนแท้
เออว่ามันโรคอันว่ามันเหยาเนาะ
ปา ด
แม่บ่แม่นผีป่าเลย
ก้อนเฮ็ดหลวงควงหลวงควงไปวันหมอเหยาค่ะผัว
เออ เอาท่อนนั้นก็น่ะท่อนนั้นก็น่ะ
ตอนไหน
เพลงไอ้แม่นไหม
โอ้ยคันหนูร้องได้คนก็ห้องทั้งประเทศแต่เสียงเหี่ยว่าซั่น
เออ
ขั้นใด
แต่ว่าเพลงเล่านั่นน่ะคนเมาหยังก็ลูก
คนเมากับมีหัวใจ
คนเมาก็มี
มันร้องว่าจังได๋ฮึ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
มันแปลว่าหยังคนเมามีสิทธิ์
ชื่อเอาชื่อได้ปะ
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
บ้างไหม อย่าว่าหลวงจังสันอีหลีเถอะ
คนเมาก็มีหัวใจเด้อ ล่ะ
ขันล่ำต้องขันล่ำให้พี่ว่าปอมแปมสอนเด้อขันล่ำ
เอาลองมันคือออกหมอลำ
เอาออกดังสันอีหลีติลูกเขาบอกว่า
ต้องไป
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม ติเขาคือสิว่า
เอาคู่หันหน้ามาดูคู่หันหน้ามาดูสองคนหันที่ท้ายรูป
เป็นจังไดก็ว่ามันเป็นหาเนี่ยว่าแก่
เสียหน้าปกหนึ่งสอง
อย่าไปเชื่อท่าน รองมากนะลูก
จกตา
หนึ่งสอง
คุณตาบอดหมดแล้ว
ท่านรองรีบเงินเดือนครูฝ้ายไปยังไม่จ่ายท่านแจกบรรจุ
เออเงินเดือนกูติดลบมาตั้งแต่5 ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้
สงสัยไปลงโรงเรียนระเบียบ
อันนี้คือที่ดามหลังเหรอ
ปวดหลังอยู่นี่
แก่ขนาดต้องดามหลังแล้วเหรอ
ปวดหลังอยู่
แบกบักโจกคนนั่นแหละเกิดโดนแล้วก็อดทนเป็นอย่างนั้นแหละคนเกิดโดน
ครูหลายค่ะ
เออพอหลอดมากอันเข้าหัวก่อนตัวจะมีเวลา ชั่วมืออุ้งยิงในเรียนเอามือใดก็ได้
เอา
เอาเก้าอี้มาไว้นี่เพราะเรานั่งนี่
บอกไว้พ่นลูกคนขึ้นเวทีด้วยเป่ากับมอมตัว
คลิปนี้ไม่มีผู้เฒ่าครับคลิปนี้ไม่มีผู้เฒ่า
ใช่ก่อน
คลิปนี้บ่มีผู้เฒ่า
คลิปนี้ไม่มีผู้เฒ่า
ที่เป็นมันไม่ผู้เฒ่า
เอาลองมาเฒ่าบ่แม่นี่แตกหนึ่งเลยนะนี่เขาอยู่ร้อยหลักเจ้าไปขางพันนวลเจ้าเลยนี่
เมื่อคืนบริจาคกระเป๋าเงินตัวเมื่อคืนนี่คนใจดีตัว
แจกตัว แจกตัว
บริจาคกระเป๋าเงินตัว
หายากนะธรรมดาที่ไหน
พ่อหลอดค่ะพ่อหลอดมาเขาได้
เอาจับกล้องให้หน่อย
เอาเส้นนางค่ะ
อ้าวพ่อหลอด
ปูชนียบุคคล
โอ้ยเนาะเอาเนาะอื่นพอได้ที่นั่ง
ขอกราบอาราธนานิมนต์
กินแน่นม กินนมบำรุงนม
เอามาใกล้ๆ
อ้าว
เออ นะ ตั้งอกตั้งใจเด้อลูกเด้อ บ้านนี้เป็นศิลปินเด้อบ้านศิลปินมันอยู่ที่ความตั้งใจครับผู้ใดมีความตั้งใจผู้ใดมีความมุ่งมั่นนะศิลปินมันจะมีหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักคำว่าอดทนอดกั้นทางอารมณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกว่าศิลปินดังๆเพิ่นสิผ่านมาได้ก็โอ้ยหาลังเทียกันลำบากเพราะฉะนั้นเราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้
อืม
อีหยังก็ตามไม่เกินความสามารถที่คนเราจะสู้เพราะฉะนั้นสู้กับชีวิตไปให้ได้นะลูกเด้อเอาพ่อเขาอวยพรให้หลานมีชื่อเสียงโด่งดังให้มีชื่อมีเสียงให้เป็นที่พึ่งพาอาศัยของพ่อของแม่เป็นที่รักของแฟนๆของ FC ทุกๆท่านเป็นที่ฮักที่แพงได้หลายเด้อเอาสาธุสาธุสาธุให้เรื่องเรื่องมีชื่อมีเสียงนะลูกเด้อเอาฟังลูก
อ่า อ่า โอ้พ่อให้พรดีตัวนี้ สาธุสาธุสาธุเอา
สาธุ
โอ้ดีใจหลาย
ตัว
ดีใจหลาย
ลูกสาว
เกิดพร้อมพระธาตุพนมองค์แรกของเจ้านี่แม่
โอ้ย
เอาพ่อแล้วบ่ได้ว่าเด้
ครับผม
ไอ้ปอบว่าเด้
พ่อบาได้เมื่อกี้พ่อ
แม่นจ้า
พ่อกับว่าเสียงไอ้ป๊อบแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ลาแค่บอกว่าเกิดพร้อมพระธาตุพนมองค์แรก
ที่เราขึ้นเพลงไหนกว่า
ลงมนต์กับลมซาคนหาใจจ้า
ต่อผู้ใด
เต่าลูกดกเป็นสั้นละ
ต่อพ่อโจรอบที่สองจ้า
แล้วกับพี่อุ้งอิงต่อบ่
จ้า
แล้วกับพี่อุ้งอิงต่อบ่
แม่นจ้า
แล้วกับต่อพี่อุ้งอิง
ยังบ่คือไอ้เก๋เลย
อ้าว สำหรับคลิปนี้ครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องหักแพงให้คนหักคนหอมคนนิยมสมพร นะครับเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับวันนี้มาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหอดหมองหอดบอน นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ
นี่ครับลูกสาว